กะต๊ามดแดงคว่ำ เอา หาเก็บนำขี้ดินเอาบัดนี้
โอ้
เสียดายเนาะ
โอ้ โอ้ย หายาก
เก็บเอา เสียดาย ของแพงนี่แหละ
โอ้ยเนาะ
เอาเลย เขาก็ไปล้างน้ำเอา นั่นน่ะ ตัวหนึ่งอะ
โอ้ย โอ้ มันไข่ดีเนี่ย
สุดสิได้กิน
ไข่ดีอยู่เนี่ย
สุดสิได้กินเปี้ยเบิดเลยบัดเนี่ย
โอ้ ว่าขึ้นท่ารถอะไรหังน่ะ ใครเห็น
เจ้าขึ้นติล่ะ ให้มาแย่แบบสูงๆ อ่ะ เบิดแล้วล่ะ
ออก ออกนี่ เว้ย
เอาบ่ไปหางนั่นน่ะ
เอาได้เหรอ นี่ได้ถึงปะ
เจ้าง้อยรถเบิ่งติล่ะ
เบิ่งสถานการณ์เบิ่ง นี่แค่รถถึงปะวะ
นี่มีอันเนี้ย เนี่ย อายุอย่าหังบักไง เออ
หังหน่อย
หังหน่อย ใหญ่มันใหญ่ที แต่ว่าถึงกับว่าเอา พุ่นเด้ สูงๆ พุ่นเด้ มันเป็นหังนี่เด้ เออ
ไปไหม ไปไหม
เนี่ย ได้เลยเนี่ย ถึงบ่ ได้บ่ ได้แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว เอียง เอียง
<laughs>
ดีแล้ว
มีบ่เลยนะ เบิดแล้วบ่
บ่ บ่ทันแตกเนาะ
แตกเบิดแล้วเด้
บ่ได้หางไหมมัน
เอาเบิ่ง
บ่ได้อยู่นี่ล่ะนี่ นี่
ได้อยู่ซ่ำนี้ล่ะ
โอ้ยเนาะ
เอา โอ้
ย นั่นเอง ควายแล้วเหรอ ตามมา จะไป จะไป เอานี่ เอาใต้นี้
เอากระต้าเลย
อันนี้ก็จะรู้ว่าก็เป็นกระต้า
เฮ็ด เบิดแล้ว เบิดแล้ว เบิดแล้ว
เฮ้ย
เฮ็ดแต่มดแดงเสีย มันพอตาเห็ดเนาะ มันยังไข่น้อยอยู่ ค่ะ
บ่เอาตาไปนะ ไปนะ เอาพออย่างทางนี่ เอาเขียนให้จับเลย เอาพ่ออีกนะ เอากลับไปเลยนะ กลับไปเลย